อัสสลามุอะลัยกุมครับผม ตอนนี้ประมาณตี 5 10 นาทีครับผม ตื่นมากินนี่ฮะ ซาโฮ อินทผลัมครับผม เดี๋ยวรอเตรียมละหมาดซุบฮีต่อครับผม ลุยวันที่ 1 ของการถือศีลอด บิสมิลลาห์
อัปเดตนะครับผม ตอนนี้ 5 โมง 39 แล้ว อีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผม ก็เตรียมละศีลอดแล้วฮะวันนี้ ส่วนความรู้สึกวันนี้นะฮะ ก็ไม่ได้รู้สึกหิวโหยอะไรเป็นพิเศษนะครับผม หิวปกติเลย อาจจะมีมึนๆ บ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคเท่าไหร่ครับผม โอเคเลย ปกตินะฮะ เวลาหมิงหิวแบบนี้อะ หมิงก็จะค่อนข้างจะแบบคิดลบนะฮะ ทุกคนเป็นกันเปล่าฮะ แบบว่าเวลาหิวเรารู้สึกว่าเราแบบคิดลบเป็นพิเศษ แต่ว่ามาวันนี้นะ จัดการความรู้สึกได้โอเคเลยฮะ ไม่ค่อยแบบว่าคิดอะไรที่ไม่ค่อยดีนะฮะ ปกติคือคิดไม่ดีปุ๊บกินข้าวหายครับผม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งไปมัสยิดท่าอิฐนะครับผม แล้วก็ไปละศีลอดกันที่นั่น ไปครับผม ไป นี่ฮะ มื้อละศีลอดครับผม ก็วันแรกนะครับผมผ่านไปได้ด้วยดีครับผม วันนี้ละหมาดตะเราะเวียห์เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาที่มัสยิดท่าอิฐ ก็ตอนนี้นะบรรยากาศก็เริ่มเงียบสงบแล้วครับผม ส่วนผมก็เตรียมจะกลับบ้านแล้วครับผม แต่ว่าวันที่ 11 นี้นะครับ เดี๋ยวหมิงลงไปที่ภาคใต้แล้วครับผม สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ 10 วันนี้ก็อยู่กรุงเทพไปก่อนนะครับผม เจอกันครับผม สลามอะลัยกุม